วิธีคัดลอกชีตใน Excel ให้เหมือนเป๊ะใน หนึ่ง วินาทีนะคะ อย่างแรกเลยก็คือให้เรากด Control ค้างไว้ ทีนี้เราก็ลากเมาส์นะคะ ไปวางไว้หน้าชีตที่เราต้องการจะ Copy แล้วก็คลิกชีตแล้วก็ลากออกมาได้เลยนะคะ โดยเรานะคะสามารถคลิกลากไปทางด้านขวามือเราหรือซ้ายมือเราก็ได้นะคะ โดยชีตนั้นก็จะไปวางไว้อยู่ตามตำแหน่งที่มีตัวสามเหลี่ยมสีดำโชว์ไว้แบบนี้ค่ะ วิธีการนี้นะคะยังสามารถ Copy หลายๆชีตพร้อมกันได้ด้วย โดยวิธีการก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้เรากดชีตที่เราต้องการจะ Copy ถ้าเราต้องการจะ Copy ทั้ง สาม ชีตก็ select ทั้ง สาม ชีตแบบนี้เลยนะคะ โดยทิปเล็กๆนะคะ ก็คือเราต้องกดลากจากชีตเริ่มแรกที่เรา select ไว้นะคะ ซึ่งมันจะโชว์ให้เห็นเป็นตัวอักษรสีเขียวแบบนี้นะคะ พอถ้าเรานะคะพยายามที่จะไปกดลากออกมาจากชีตที่เป็นตัวอักษรสีดำที่เป็นชีตสองชีตสามที่เรา select ค่ะ มันจะเป็นแค่เหมือนกัน select กับ unselect sheet เพิ่มเติมจากกลุ่มที่เราเลือกไว้นะคะ มันก็จะไม่สามารถกดลากออกมาได้ ก็คือกดลากจากชีตที่เป็นตัวอักษรสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ นี่กดลากออกมาได้เลยค่ะ